สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับ เป็นแบรนด์ของ OLYMPIC นะครับ OLYMPIC รุ่น True Temper นะครับเนี่ยผมอ่านตามนี้เลยนะ 113D USA นะครับน่าจะผลิต ที่USA เลยนะ ผมคิดว่างั้นนะเพราะมันติดมา ก็เป็นรอก เบสครับ spool เป็นโลหะนะเป็นอลูมิเนียมนะเขาเรียกอะไรสแตนเลสไหมไม่ขึ้นสนิมเนี่ย ก็ สภาพใช้งานได้ตามปกตินะครับมาดูเรียบร้อยนะตรงนี้มีรอยร้าวนะครับ ก็หมุนด้านหน้า มีเสียงแบบนี้เลยนะ หมุน spool ปรับให้มัน โอเคครับหมุนด้านหน้าลื่นแบบนี้เลยครับ หมุนลื่นมากครับ การกลับทำงานปกติครับ อันนี้มีอะไรมีคลิกเสียงครับคลิกเสียงดังนะ ตัวนี้เป็น free spool อันนี้ free spool ครับ free spool ก็ลื่นประมาณนี้เลยครับ spool ดูแข็งแรงดีนะครับดูมีกระดูกมีอะไร ก็ free spool ลื่นประมาณนี้ เราหมุนเราต้องงัดตัวนี้ลงนะ ประมาณนี้ครับมา ส่วนระบบเบรกแน่นอยู่แน่นอนครับ เบรกแน่นมากเลยครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็มีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีราคาสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ